คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเป็นศูนย์ต้นทุนของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ซึ่งเป็นศูนย์กลางของท้องถิ่นในการผลิตและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ทางด้านอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและการจัดการ เพื่อให้ได้บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถทางวิชาการ เป็นคนดีมีคุณธรรม มีความอ่อนน้อมถ่อมตน อดทนสู้งาน มีน้ำใจ มีระเบียบวินัย มุ่งมั่นพัฒนาและใฝ่หาความรู้ ดังปรัชญาที่ว่า เทคโนโลยีคู่ปัญญาพัฒนาชาติ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ได้ดำเนินการจัดตั้ง เป็นโครงการจัดตั้งคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เป็นคณะที่มีความพร้อม โดยจัดให้บริการการศึกษา ระดับปริญญาตรีและปริญญาโท ปัจจุบันได้เปิดการเรียนการสอนจำนวน สิบสอง หลักสูตร เป็นหลักสูตรระดับปริญญาตรีจำนวน สิบเอ็ด หลักสูตร และหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาจำนวน หนึ่ง หลักสูตร
ในส่วนการบริหารของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มุ่งเน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วม โดยเน้นให้กับแต่ละหลักสูตร ซึ่งอยู่ใกล้กับบัณฑิต ได้มองเห็นว่าการผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพจะทำได้อย่างไร โดยสายบริหารจะทำการสนับสนุนนโยบายของท่านอย่างเต็มที่ ดังนั้นในการทำงานร่วมกันเราก็มองการทำงานแบบ การมีส่วนร่วมของแต่ละภาคส่วน อย่างเช่นการเปิดหลักสูตรใหม่ที่ผ่านมาทางคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมของเราได้เปิดหลักสูตรการจัดการโลจิสติกส์ ซึ่งเป็นรุ่นที่สองและมีเด็กนักศึกษาที่สมัครเข้ามาค่อนข้างที่จะสูงเป็นลำดับที่สองที่สามของคณะ
คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ปัจจุบันภายใต้การบริหารของคณะผู้บริหารและบุคลากรที่มีคุณภาพ ได้ผลิตบัณฑิตให้มีคุณสมบัติพร้อม เพื่อรองรับการฝึกฝนพัฒนาความรู้ความสามารถ ให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของวิทยาการ เทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นศูนย์กลางทางเทคโนโลยีของภูมิภาค และเป็นผู้นำในการผลิตบัณฑิตที่สามารถพัฒนาท้องถิ่นและสังคมโดยการวิจัยและบริการ
สมัยที่ผมเรียนอยู่นี้นะฮะท่านครูอาจารย์เนี่ยให้ให้คำแนะนำอย่างดีนะครับ พยายาม สนับสนุนนะครับสนับสนุนการทำธุรกิจบ้างนะครับให้ความรู้นะครับแล้วก็ให้ความคิดว่าการที่เราจะเป็นผู้ประกอบการเองหรือเป็นลูกจ้างเองเนี่ยเราควรวางตัวยังไง
ในส่วนที่ประทับใจก็คือทางด้านคณาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ห้องแลบที่พร้อมให้เราทำการทดลอง แล้วก็พัฒนาในสิ่งที่แตกต่าง
นอกจากนี้ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ยังพัฒนาการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนนักศึกษาได้คิดวิเคราะห์ สร้างความรู้ด้วยตนเองตามศักยภาพและความถนัด ให้ลงมือปฏิบัติจริงในสถานประกอบการ มีการส่งเสริมการวิจัยเชิงลึก ผ่านหลักสูตรสาขาที่เปิดสอนดังนี้ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีโยธา เป็นหลักสูตรที่ผสมผสานองค์ความรู้ทางด้านวิศวกรรมโยธาและทางด้านสถาปัตยกรรมเข้าด้วยกัน เมื่อจบไปแล้ว สามารถไปประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้าง อาทิเช่น เป็นผู้รับเหมาในงานก่อสร้าง รับออกแบบ เขียนแบบ ประเมินราคางานก่อสร้าง รับออกแบบตกแต่งภายใน รวมทั้งทำงานในหน่วยงานของภาครัฐ เช่น นายช่างองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นต้น หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ มุ่งผลิตบัณฑิตเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศ และอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง โดยจบไปแล้วสามารถประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลาย สามารถเป็นครู นักวิชาการด้านโลจิสติกส์ ผู้ประกอบการ หรือทำงานในองค์กรภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์ อุตสาหกรรมการผลิตบริการ ธุรกิจค้าปลีกและส่ง ในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์ เป็นต้น
ประทับใจในหลาย ๆ ส่วนทั้งใน ทั้งในเพื่อน ๆ ที่ร่วมคณะทั้งเพื่อน ๆ ที่อยู่ในสาขาค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เข้ามาก็กิจกรรมแรกคือกิจกรรมรับน้องนะคะ ก็มีความสุขค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะโหดอะไรแบบนี้ แต่ที่จริงเข้ามาก็ไม่ไม่โหดอะไรเลยสนุกดีค่ะ
หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรม เป็นสาขาที่บูรณาการ หรือควบรวมศาสตร์ด้านวิศวกรรมอุตสาหกรรม บัณฑิตที่จบออกไปจึงได้รับวุฒิเป็นวิทยาศาสตร์บัณฑิต สามารถประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลาย เช่น ผู้จัดการโรงงาน ผู้ประกอบการ หัวหน้าฝ่ายจัดซื้อ ผู้จัดการสาขาธุรกิจภัตตาคารและฟาสต์ฟู้ด เจ้าหน้าที่ฝ่ายคลังสินค้าและวัตถุดิบ
ทางสาขาการจัดการอุตสาหกรรมเนี่ยเปิดรับทั้งอนุปริญญาปวสนะครับแล้วก็สายม หกนะครับคุณจะได้ความรู้ทั้ง ด้าน process นะครับ production นะครับหรือแม้กระทั่ง maintenance ต่างๆนะครับคุณจะได้รู้นะครับแล้วก็ได้จัดการกับตัวเองนะครับจัดการระบบของตัวเองนะครับได้ดีมากขึ้นนะครับ
หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า ผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถเชิงวิจัย และพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีไฟฟ้า ด้านทักษะการปฏิบัติงานไฟฟ้า การจัดการพลังงานไฟฟ้า สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพ ในหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ บริษัทเอกชน และประกอบอาชีพอิสระได้ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้จักคิด วิเคราะห์ สามารถนำวัสดุเทคโนโลยีทางอุตสาหกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น นำมาประยุกต์ใช้ด้วยหลักการทฤษฎีทางด้านการออกแบบ และสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ สิ่งอำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตของมนุษย์ อาชีพหลังสำเร็จการศึกษา เช่น นักออกแบบผลิตภัณฑ์ในภาครัฐและภาคเอกชน นักวิชาการด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ ผู้ประกอบการทางด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์และผู้ประกอบการธุรกิจเพื่ออุตสาหกรรมสร้างสรรค์อื่นๆ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เพื่อการออกแบบ เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นให้บัณฑิตพัฒนาแนวคิดสร้างสรรค์ และทักษะฝีมือทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เพื่อการออกแบบ เมื่อสำเร็จการศึกษา สามารถประกอบอาชีพ นักคอมพิวเตอร์กราฟิก นักออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ นักออกแบบและสร้างภาพเคลื่อนไหว นักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ และรับราชการในหน่วยงานการศึกษา และส่วนงานที่เกี่ยวข้อง
คณะของเรามีความเป็นพี่มีความเป็นน้องที่ สูงมากครับมีความเป็นกันเองครับ ทั้งบุคลากรของคณะอาจารย์แล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ
หลักสูตรสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตให้มีความเชี่ยวชาญด้านการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ ก้าวทันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีการสื่อสารผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ การบริหารจัดการเว็บไซต์ และแอปพลิเคชันต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิต หลักสูตรเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เป็นหลักสูตรที่ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถ รองรับความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เพื่อผลิตบัณฑิตให้มีความเชี่ยวชาญ และเชื่อมโยงสหวิทยาการ ในการประยุกต์ใช้งานและค้นคว้าวิจัย สามารถประกอบอาชีพ นักเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ผู้ควบคุมดูแลระบบคอมพิวเตอร์ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ นักวิจัยและพัฒนา นักบริหารคอมพิวเตอร์ ผู้ผลิตงานด้านกราฟิก และมัลติมีเดีย เป็นต้น หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมเครือข่าย มุ่งเสริมสร้างองค์ความรู้ความสามารถพื้นฐาน และประสบการณ์ด้านวิศวกรที่เข้มแข็ง สามารถประกอบอาชีพวิศวกรเครือข่าย ผู้ควบคุมและดูแลระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ นักบริหาร นักออกแบบระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ นักวิจัยและพัฒนาระบบเครือข่าย และครูอาจารย์ในสถานศึกษาที่เกี่ยวข้อง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาระบบสารสนเทศ ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้คู่คุณธรรม สร้างผู้นำปัญญาและความเชี่ยวชาญ เชื่อมโยงสหวิทยาการด้วยระบบสารสนเทศคอมพิวเตอร์ เมื่อสำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพ นักระบบสารสนเทศคอมพิวเตอร์ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ นักวิเคราะห์และออกแบบแรงงาน ผู้ดูแลระบบเครือข่าย นักพัฒนาเว็บไซต์ และพัฒนาระบบสารสนเทศ สาขาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ ผลิตและพัฒนาเทคโนโลยี และวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์สำหรับท้องถิ่น ผลิตบัณฑิตที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี และวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเป็นบุคลากรทางการศึกษาและประกอบอาชีพ ปลูกฝังค่านิยมในการสร้างสรรค์งานวิชาการสู่ชุมชน เพื่อประกอบอาชีพ เป็นนักวิชาการและนักวิจัย หัวหน้างาน หัวหน้าช่างเทคนิคทางเทคโนโลยีและวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ในหน่วยงานและโรงงานอุตสาหกรรม ผู้ดูแลระบบและเครื่องแม่ข่าย หรือรับราชการเป็นครูผู้สอน ในระดับอาชีวศึกษา มัธยมศึกษา เป็นต้น และหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรม ปริญญาโท ที่มุ่งเติมเต็มและต่อยอดความรู้ทางเทคโนโลยีวิศวกรรมขั้นสูง โดยผู้เรียนสามารถเลือกสร้างความเชี่ยวชาญในเชิงลึกได้ในสี่ด้าน ได้แก่ หนึ่ง วิศวกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และพลังงาน สอง การจัดการวิศวกรรมและโลจิสติกส์ สาม วิศวกรรมคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ สี่ วิศวกรรมโครงสร้างและกลศาสตร์การคำนวณ
คิดว่าจะเรียนสาขานี้เพื่อไปทำอาชีพของตัวเองไปทำธุรกิจของตัวเองครับผม ในด้านการขนส่งสินค้าของผม ผมคิดว่าผมจะทำเครื่องดื่มอะฮะบริษัทเกี่ยวกับเครื่องดื่มครับ มันก็ต้องทำเกี่ยวกับการขนส่งการจัดการของในคลังสินค้าประมาณนี้ครับ
ฝากถึงน้องๆนะครับที่ชอบในเรื่อง innovation นวัตกรรม หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆนะครับ เข้ามาศึกษาที่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ ที่นี่มีคณาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถมากมาย ที่จะสามารถต่อยอดให้น้องๆเนี่ยประสบผลสำเร็จได้นะครับ
คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ยังมีสิ่งสนับสนุนการเรียนการสอนที่หลากหลายและทันสมัย เพื่อให้สอดคล้องกับธรรมชาติของแต่ละบุคคล ส่งผลให้นักศึกษามีความรู้ความสามารถ มีส่วนร่วมในกิจกรรมนักศึกษา โดยมีสโมสรนักศึกษา และชมรมที่จัดตั้งตามความสนใจของนักศึกษา
บทบาทหน้าที่ของเรานะครับ ส่วนมากก็ จะเป็นการจัดกิจกรรมนักศึกษานะครับ ตั้งแต่ที่ผมทำงานมาผมประทับใจเรื่อง ตอนทำงานกีฬาคณะครับกับกีฬามหาลัยครับ เพราะว่า กีฬาคณะกับกีฬามหาลัยเป็น เป็นกิจกรรมหนึ่งครับที่ทำให้ เราสามารถรวบรวมคนได้เยอะ แล้วก็ มีความสามัคคีกันในหมู่คณะครับ
และในอนาคตข้างหน้าเพื่อตอบสนอง Thailand สี่จุดศูนย์ ทางคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมจะผลิตหลักสูตร การสื่อสารและเทคโนโลยี โทรคมนาคมเพื่อตอบสนองต่อสังคมเพื่อตอบสนองต่อภูมิภาคอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง
คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มุ่งพัฒนาจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาบัณฑิตให้เป็นบุคลากรที่มีความรอบรู้ มีจิตสำนึก และความรับผิดชอบต่อสังคม พร้อมทั้งผลิตงานวิจัยทางด้านเทคโนโลยีที่มีคุณภาพ บริการวิชาการด้านเทคโนโลยี ที่ตอบสนองความต้องการของท้องถิ่น ทั้งหน่วยงานภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย และพัฒนาการเรียนรู้ให้เกิดบัณฑิตด้านเทคโนโลยีที่มีความรู้คู่คุณธรรมเป็นที่ยอมรับของสังคม อันจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่น ภูมิภาค และประเทศชาติสืบไป